สวัสดีครับอยู่กับผมนี่ครับบีมิมเกนีนะวันนี้เราก็อยู่กับพี่กรีนเหมือนเดิมแล้วก็พี่เฮงนะฮะอยู่ในเกมเดิมนะครับผมเกม brawlhalla นะวันนี้เราไม่มีอะไรมากมายนะเราจะมาเล่นเกมนี้โชว์กันนะ มาครับผม
เอ็กซ์แปโร่ชื่ออะไรอ่ะ
ตัวกูมันชื่อใหญ่เนี่ย กูอ่านไม่ออกทิชิ ลินจี
<laughs> ลิ้นจี
ลินเฟย
ลิ้นเฟย
อ๋อได้เป็นเทน
ลินเฟย
ลิ้นเฟย
กูนึกว่ามันชื่อเสี่ยวฮีอ่ะ
ไปแล้วหนี
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงโอ้ย
ปัดจริงจังอืม
อืม โอ้ยไม่ได้เล่นนานเลยกูลืมวิธีเล่นละ
เฮ้ย อืมอืม
นี่นานแหละ
โอ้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 
เดี๋ยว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  กดที่ขวาคืออะไร
อ้าว
อ๋อกดที่ขวาคือ
ขวาคือชาร์จ
ขวาต่อยหนัก
อ่าฮะโอ้ยปืนว่ะ
อืม
ว้าว
เสยเสย อีเหยอืม
โอ้
เฮ้ยอันนี้คือเรียกอาวุธไหมคุณรู้ป่ะไอไอเครื่องเป่านี่คือที่เรียกอาวุธเอ้าหาย
นี่ไง นี่ไง
เวิร์บ
เออ
อืมนักมวย นักมวย
เออเออ
ว้าว
นี่ไง
นักมวย ต่อยต่อยอุ้ย
นี่ไง
เพ่ง
อุ้ย
อืม ต่อย
อุ้ย
ต่อยต่อย ไอ้น้องอืม
อายุธยา
อุ้ย
ต่อยต่อย
ยศล่มแล
ต่อ้ย
วอ้า
อุ้ยไอ้เหี้ยอาวุธหาย
อุ้ย อุ้ยไม่ตายเว้ยอุ้ย
โอ้ดาบ มึงมาหนีเบิ้งกันนะโอ้ยกูตกเหว กูลืมวิธีเล่นไม่เล่นไงวะไอ้เหี้ยนี่ไง
ไอเฮง เอาเฮงหายไปไหนอะ
อ้าวเพลงอยุธยาลม
<laughs>
โอ้ยกูมาเลยสัตว์มึงมานี่เบิ้งนะมึงมานี่เบิ้ง
มา โพเดียม โอ้โอ้
มึงมานี่เบิ้ง อ้า
โพเดียมโพเดียม
มึงมานี่เบิ้ง
อืมอุ้ย โพเดียม อืม
มึงมานี่เบิ้ง
อืม อุ้ย
โอ้
โพเดียม
นี่ไงโอ้ย นี่ไง
อืม
อุ้ยกูกระเด็นเลย
ไอ้น้อง ปก <laughs> ว้าว
ไอ้สัตว์โดนกูไอ้เหี้ย
อุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ย
เฮ้ยโอ้ย double kill เลยวะ
<laughs> เก็บสอง
เชียโป
เฮ้ยขี้โกงขี้โกง
เอ้ยเอาอาวุธก่อนปูปูด
เอาวุธมาละโอ้
อาวุธกู เว้ย
กูรักหมา กูรักหมา
เว้ย
รักหมาเฮ้
เชียนี่อุ้ย เว้ย เว้ย เชียนี่ เชียนี่ เชียนี่เชียนี่เชียนี่
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
โอ้ยโอ้ย
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่โอ้ยเฮ้ยอาวุธอ๋ออาวุธยังอยู่นึกว่าอาวุธหาย
โอ้ย
นี่ไง
ไอ้นี่ ไปแล้ว ไม่บอกเว้ยเออ
อุ้ย เว้ยเลย
เฮ้ยเฮงมันยังไม่ตายเลย
มานี่เบิ้งมานี่เบิ้งอืม อืมอืม
โอ้ยเฮ้ยกูตีใครไม่โดนเลยดิอ่ะมีพวกโป้ยหนีละกูหนีละ
อ้าอ้า
อู้ อู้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 
ไอ้เหี้ยกูตายเลยโอ้
อู้ อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูสาตีรัวๆใช่ไหมเมื่อกี้ไฮไลท์กูตีโคตรรัวกูไม่ได้สักคิวเลยแม่งไม่
เป็นไร
แต่กูรอด
เป็นไร
ยอมตายให้กู
โอ้ กูลอย
เชี่ยเห็นแม่งตึงเลยวะเฮ้ยทุกคนเราเหลือหนึ่งหนึ่งว่ะเราเหลือชีวิตคนละหนึ่งคนละครึ่ง
ไอเฮงอะไอเฮงโดนต่อยไปกี่ทีเฮงมันก็กระเด็นแล้วเว้ยมึงรู้ป่ะมึงลองต่อยหมัดเปล่ากับไอเฮงอะเฮงปีปิวแล้ว
มานี่เบิ้ง
บีบลูกก่อนลูกก่อน อุ้ย
อุ้ย
ไอเชี่ยมึงมึงเป็นจักรพรรดิแล้วไงวะอุ้ย
อุ้ย เชี่ยโอ้โหมันเยอะเชี่ย
ไอเชี่ยนี่กูจะตายโอ้โอ้ my god เชี่ยนี่เชี่ยนี่โว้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 บีบีบีอุ้ยอุ้ย เชี่ยนี่แม่งปุ๊บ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 จุกจุกจุก
โอ้ยอ้าอ้า
เสกกู
ไม่มีคำว่าพี่น้อง
นั่นไงกูไม่ช่วยมึงเลยนะ นี่ไง เดี๋ยวร้อยบีมเดี๋ยวเราสองคนละ
เรียบร้อยมาดิ
นี่ไง
อ๋อ
ว้า
บีมชนะอีกแล้ว
วู้เบนเทนเบนเทนเบน
อีกแล้ว ดาราลำ
นี่
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยบีมเราแพ้แน่
มากษัตริย์อาเธอร์
อาเธอร์มันถนัดที่โลกมันรู้ว่าเราแพ้แน่
เล่นตัวเหี้ยนี่ไม่เป็นอ่ะ
บีมมึงเลิก
เนี่ยเราใส่
บีมมึงเลิกเลิกด่าไปเทนดิมึงเลิกเลิกด่าไปเทนได้ไหม
เนี่ย เราเล่น เราเล่นเดี๋ยวเราใส่เพลงนี้ด้วยเพลงอะไรที่มันอะไรนะฟอร์เรนอะที่มันลำอะ
Thẹn thùng nhìn em quay gót đi mãi anh đứng chết lặng trong mưa.
อาตูจีมงจริงไม้เหรอ
มึงรู้ว่าไออา
เออ
มึงมาดิอาเธอร์มึงยังมันหนึ่งหนึ่งไม่อาเธอร์
เธอร์เหมาะกับด่านนี้เลยด่านด่านโล่งๆเนี่ยอาเธอร์ชนะเลย
อาเธอร์
อ้าวกูได้หมัดมาแล้ว
ไม่เล่นนานอ่ะ ไม่เล่นนานเราตกเราตกตกโลกง่ายมากอะ
นี่ไง เฮ้ยไอตัวนี้โฮมรัน
ชิบหายแล้ว
อุ้ยเฮ้ยอาเธอร์
อู้ โว้
อุ้ย
ไอ้ชี้
เฮีย
อย่า combo ใส่กูก็พอ
ว้าวพระเจ้าช่วย นี่ไง
เว้ย
เชี่ย
อู้
เอ้ยตายไม่ได้ว้าว
เว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซุปเปอร์กิกเกอร์
อ้าว I am werewolf
ขอแบบนี้อู้เป็นไงอ่ะเป็นไงล่ะเก็บอาเธอร์เอ้า
ไอ้เหี้ย
เออสวย
เอ้า
เอาเอาอาเธอร์กู
เกือบละ
ในชีวิต
World Cup
โอ้ย เชี่ยนี่ไอ้เชี่ย
ไอ้มึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เว้ยอู้โอ้ยนึกว่าจะง่ายไอ้เชี่ย
ยังไงลูกนี้ยังไงฮะ
อู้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 
เนี่ย
เอาเอาอาวุธอาวุธหายเอา
นี่แหละลาก่อนนายเขียวเอ้ยแม่งอึดจังวะอ่ะมึงมึงทำนายเขียวลอยทีเดียวนายเขียวไปสวรรค์เลย
มันจะเป็นทำกูลอยได้อีก
เฮ้ย เฮ้ยสเต็ป โอ้ย
ไงล่ะจะให้มือโปรเขาออกโลไงน้อง
หายละอาเธอร์กูอาเธอร์กูอาเธอร์กูอาเธอร์ชิบหายละอาเธอร์
นบ
อาเธอ
เฮ้ยมึงต่อยกูทีเดียวกูก็ดีแล้วนะ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ my god
เฮ้ยไม่ไม่ตายได้ไงวะ
อู้อุ้ยแลกเอาไม่แลกว่ะอุ้ยเมื่อกี้ถ้าแลกกูชนะแล้วจริง
เหี้ย
มึงมึงจบแล้วเฮงมึงจบแล้ว
เฮงจะตายหาละ เฮงจะตายหาละ
ชิบหายละอุ้ยแพ้ทางอุ้ยแพ้ทางเชี่ย เอาเอาชิบหาย
<laughs>
สถานการณ์บูชีต เอามึงได้อาวุธกูได้อาวุธนี้มาแล้วมึงเสร็จกูแน่ ชิบหายแล้วอย่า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 พลาดอย่าพลาดอย่าพลาดสิอย่าพลาดแค่นั้นแหละ
เออ นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง โอ้แสบดัก
<laughs> คำพูดเฮียอีกแล้ว โว้ โว้
อืม
โอ้ย
โอ้ไอ้ยาวุธหายเออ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 
นี่ไงนี่ไง
เออ
มา
เก็บ
เออ
แล้วมาแล้วมาแล้วปุ๋ยดีมาแล้วปุ๋ยตา
สอง
เองเราเอาคนละอัน
กระต่ายทอง
ปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
โอ้ย ไอ้ยกูยังตายสามไปเลยเพื่อนยังมีสามชีวิต โอ
อื้มเหลือสองละ เอ้า
โอ้ยเชย อืม
ปืนกูกากมาก
นี่ไง
กากโตดมากไอ้เหี้ย
ว้าว ว้าวชีวิตกูเหลือหนึ่งว่ะ
อืม
ไอ้ตาเด้ยโอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าเอามาทำเหี้ย
ตายหาตายหง อะไรเนี่ยเจยยน
เฮ้ยยน
เชียยอนว่ะ
จียอน
จีวอน
ที่โคตรญี่ปุ่นอ่ะ
ยอน
จีวอนญี่ปุ่นอะไรวะพี่เขียว
กูเนี่ยเฮ้ยอย่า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 ให้บีมใช้
โอ้
เราไม่ใช้อาวุธเรา
ว้าวดาบ
เราไม่ใช้
โอ้
เราไม่ใช้อาวุธ เรา
อือ
ไม่ใช้
อืออือ
อืม เอาไม่ใช้อาวุธเหรอกูไม่ใช้บ้างมา
กูเหมือนไข่
ไม่ใช้อาวุธเหรอคนจริงเขาไม่ใช้การพูดพูด โน
อาวุธอะไรอาวุธอะไรอืมไม่ใช้
อาวุธอะไรขอใช้หมัดปกติก็พอหมัดปกติก็พอ
โอ้ อ้าเชีย bro what the fuck
โยนทิ้งก่อนไม่ให้พวกที่นี่ใช้เออ
โยนเสือกโดนกูอีก
เอาเอาเอา นี่
เอ้ยพ่อมึงตาย
คอมโบ
ให้กูมาเกิดตรงนี้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> นี่ หาด
ชาถามพ่อไง
โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยนี่ โอ้
มึงมานี่มึงมึงมานี่มึง
โว้
ชาร์จ
อืม
นี่ไม่โดนใครเลยชาร์จนี่
โอ้
ชาร์จ เฮ้ย
เดี๋ยวกูใช้อาวุธให้กูแต่อาวุธมึง
ชาร์จเฮ้ย
ทุกอย่างจะง่ายหมดแบบนี้ แบบนี้
นี่ไง ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เฮ้ยมันต้องอย่างนี้
อืม ตัดสิน
นี่โอ้
<laughs> ตัดสิน
เดี๋ยวเวลาบีมลำแล้วบีมบีมลำบีม
กูจะตายแล้ว
บีม
บีมลำลำลำ
ตาตัดสินแล้วมา
เดี๋ยวขอตั้งขอเออเอออะไรไม่ออก
อ่ะ ไม่มีตังค์บีม ไม่มีตังค์ไม่เครื่องขอ
กูตดแตกเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอตั้งหายใจก่อน
บีมคลิปมันยาวบีมคลิปยาว
ไม่มีตังค์บีมไม่มีตังค์
อ่าฮะ
มึงจะได้กูไหมเนี่ย
โอเคปิดคลิปหน่อย
ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
คำคมบีมคำคมคำคมบีม
พวกผม พวกผมนะฮะสามคนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ได้จบการเล่นเกมไปแล้วครับก่อนที่เราจะไปกันผมมีอะไรจะบอกนะครับผม
ครับ
ต้นไม้ที่ไร้ใบก็เหมือนหัวใจที่ไร้เธอ